สวัสดีค่ะ นิ่มค่ะ
สวัสดีครับนิวครับ
ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ Bitcoin Newbie มาเรียนรู้เรื่อง Bitcoin ไปพร้อมๆกับนิ่มนะคะ ค่ะวันนี้เราก็จะมาชวนเพื่อนๆมาพูดกันถึงเรื่องของ passphrase กันนะคะ มาทำความรู้จัก passphrase แล้วก็เดี๋ยวให้พี่นิวสอนการใช้ด้วยนะคะ เข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะคะพี่นิว มันคืออะไรแล้วมันใช้เพื่ออะไรบ้างนะคะ
ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับเข้าไปใน trezor.io นะครับเรามาดูของจริงกันเลยดีกว่า โอเค มาถึงหน้าจอนี้เห็นไหมครับ Trezor ก็จะมีให้เราเนาะใช้ passphrase เนาะ is required นะครับ passphrase เนี่ยมันก็ใช้ในขั้นตอนนี้แหละเนาะถ้าเกิดเราเข้า Standard Wallet นะครับ ก็จะไปเจอเนาะกระเป๋าที่มี547 ซาโตชินะครับ
ค่ะ
อยู่ในนี้นะ แต่ว่าประเด็นคือนี่คือกระเป๋าหลักที่ไม่มี passphrase เนาะ
ค่ะ
ถ้าเกิดเราเนาะอยากจะมีกระเป๋าลับนะครับ เราก็สามารถสร้างกระเป๋าลับเพิ่มได้โดยเรา add passphrase เข้าไปนะครับ ผมจะ add passphrase เข้าไปเลยนะครับ ในนี้ผมจะใช้คำว่า bitcoin newbie เนาะ b ต้องมี s โอเค ให้โชว์ให้เห็นกันไปเลยนะ access อ่ะปึ้งอ่ะก็จะต้องยืนยันในตัว Trezor ด้วยว่าเราจะใช้ passphrase นี้เนาะแล้วกด confirm ไปนะครับ โอเค มันก็จะขึ้นมาละ เห็นไหม นี่คือเราจะได้กระเป๋าอีกอันหนึ่ง เนาะซึ่งอันเนี้ยมี 555 ซาโตชินะครับ
ค่ะ
กระเป๋าเดิมนะให้เห็นเลยนะครับ กระเป๋าเดิมก็มี 547 ซาโตชินะ มันคือคนละกระเป๋ากันเลยนะครับ ซึ่งไม่มีความเกี่ยวข้องกันเลย ถ้าเราใช้ passphrase เราจะได้กระเป๋าอันนึง ถ้าเราไม่ใส่ passphrase เราจะได้กระเป๋าอีกอันนึง ผมเปรียบเทียบง่ายๆอย่างนี้ดีกว่า การที่คุณใช้ passphrase คือคุณเพิ่มคำที่ 25 เข้าไปใน seed คุณ
ค่ะ
มันก็คือคนละอันกันเลย seed คนละอันกันเลย seed อันนึงมี 24 คำ seed ที่ใช้ passphrase ก็จะมี 25 คำ คำที่ 25 นี้จะเป็นอะไรก็ได้เนาะ น้องนิ่มตัวพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่มีผล อักขระพิเศษ
อืม
มีผลเนาะ เพราะฉะนั้นก็คือ ก็ควรจะตั้งให้คล้ายๆว่าไงเดายาก แต่ว่าไม่ใช่ว่าเราเดายากจนเราลืม เนาะ
อืมค่ะ
ถ้าคุณคิดว่าคุณจะใช้ passphrase ที่มัน ไม่สามารถท่องจำได้ไม่สามารถเดาได้เนาะมีความยาว ผมก็แนะนำให้จด นั่นแหละนะครับ แต่ว่านี่แหละใจความสำคัญ ถ้าคุณจะใช้ passphrase คุณต้องจดเนาะ ห้าม เพราะว่าห้ามลืมเหมือน seed เลย เราจะจำ seed บางคนบอกหัวดีไงจำไหว แต่เราจะรู้ได้ไงถ้าเราหัวไปกระแทกหรือว่าเราหลงหลงลืมลืมไม่ได้ใช้นานลืมได้นะครับพวกนี้
ค่ะ
passphrase ก็เหมือนกันถ้าเพื่อนๆไม่ได้ใช้บ่อย ถึงแม้ว่ามันจะเป็นคำที่แบบ ก็ไม่น่าลืมอ่ะเนาะ
อืม
มันก็มีความเป็นไปได้ที่จะลืม เพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าให้จดไว้นะครับ แต่ถ้าเราจด seed แล้วเราใส่ passphrase ในนี้น้องนิ่มว่าปลอดภัยไหม มันก็ไม่ปลอดภัยเพราะอะไร เพราะว่าเมื่อโจรได้ seed เราไปพร้อม passphrase เขาก็เข้าถึงเงินได้เลย
ค่ะ
เพราะว่าการที่เราใช้ passphrase เนี่ยคือเราต้องการที่แบบว่าให้โจรขโมย seed ไป แต่ว่าเขาก็เข้าถึงเงินเราไม่ได้ เพราะเราเพิ่มคำที่ 25 เข้าไป เนาะ
อืม
เพราะฉะนั้นก็คือว่าถ้าคุณจะใช้ passphrase นะ 1 จด 2 อย่าจดรวมกับ seed เนาะคุณจดใส่กระดาษ แยกไปอีกที่หนึ่งเลยเนาะให้ 2 อันนี้แยกออกจากกันนะครับ ประมาณนี้เนาะนี่คือการใช้ passphrase ก็คือใช้เพื่อเพิ่มคำที่ 25 เข้าไป แล้วคุณจะได้กระเป๋าใหม่ เนาะซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับกระเป๋าเดิมเลยเนาะเพราะกระเป๋าเดิมมันมี 24 คำเนี่ยเนาะกระเป๋าใหม่มี 25 คำอันนี้คือหลักการคร่าวๆนะครับ อย่างที่ว่าถ้าเพื่อนๆสนใจเรียนแบบเจาะลึกเนาะไปไหนที่นี่
Skill เล่น <chuckles>
ไปศึกษาได้ที่คอร์ส A Complete Lesson to Bitcoin Wallet เนาะ
ค่ะ
อยู่ในเว็บไซต์ skilllen.com นะครับ เป็นคอร์สของอาจารย์ขิงเนาะอาจารย์ขิงโสดด้วย นะครับ โอเคเรื่อง passphrase น้องนิ่มพอจะเข้าใจให้เห็นภาพเนาะ ก็คือเราเพิ่มคำพิเศษเข้าไปนั่นเอง เพื่อให้โจรได้ Hardware Wallet ไปแล้วเนาะถึงแม้ว่าเขาจะรู้ PIN เขาไม่รู้ passphrase เข้าถึงไม่ได้เนาะ ถึงได้Recovery Seed ไปแล้ว แต่เขาไม่รู้ passphrase ก็เข้าถึงเงินไม่ได้นะครับ
อืมเหมือนเป็นการเพิ่มความยากในการเข้าถึง บิตคอยน์เข้าถึง
และมันแต่ก็เป็นดาบสองคมมันก็เพิ่มโอกาสที่เราจะลืม
กระเป๋าเงินด้วยนะคะ
passphrase แล้วเราไม่สามารถเข้าถึงเงินในกระเป๋าลับเราได้อีกเหมือนกันครับ
อืมค่ะสรุปนะคะ passphrase เนี่ยเปรียบเสมือนการที่เราเพิ่มคำให้ seed ของเรานะคะจาก 24 คำเป็น 25 คำซึ่งถ้าหากคุณเพิ่ม passphrase เข้าไปแล้วเนี่ยคุณก็จะได้กระเป๋าใบใหม่เพิ่มขึ้นมาอีกนั่นเองค่ะแต่ก็มีข้อระวังอยู่นะคะถ้าคุณใช้ passphrase เนี่ยคุณห้ามลืม passphrase ที่คุณตั้งไว้เด็ดขาดเลยนะคะเพราะถ้าคุณพิมพ์ผิดแม้แค่ตัวเดียวหรือพิมพ์ไม่ตรงตามที่เราตั้งไว้ตั้งแต่แรกเนี่ยคุณก็จะไปโผล่ที่กระเป๋าใบใหม่และไม่สามารถเข้าถึงกระเป๋าที่ใช้ passphrase นั้นได้อีกต่อไปค่ะ ยังไงก็ย้ำเตือนกันห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะคะ
ตัวพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ก็มีผลนะครับ โทรมาหาอาจารย์พิริยะ อาจารย์พิริยะก็ช่วยไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ
โอเคค่ะ
โอเคครับ ต้องนึกให้ออกเองนะครับไม่สามารถอาจารย์พิริยะช่วยไม่ได้ครับ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยากจะศึกษาเจาะลึกกระเป๋าบิตคอยน์เพื่อเก็บมูลค่าระยะยาวนะคะ ทาง Right Shift ของเราค่ะ ตอนนี้มีคอร์สออนไลน์จากอาจารย์ขิงนะคะ A Complete Listen to Bitcoin Wallet ใครที่สนใจนะคะ สามารถเข้าไปสมัครได้ที่เว็บไซต์ skilllen.com ค่ะ ใครที่สนใจก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปหน้านะคะ เราก็จะมาพูดกันถึงเรื่องของการ Recovery Seed กันนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้นิ่มและพี่นิวก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน พบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ EP นี้สั้นๆนะ
เย้